ที่จริงมันก็เป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งครับ จากตอนแรกผมเนี่ยไม่ค่อยได้สนใจสักเท่าไหร่ แต่พอมีคนสอบถามเข้ามาเยอะๆว่าอยากจะให้จัดสเปคเอาไว้ขุดเหรียญคริปโต เราก็จัดให้นะครับ พอเยอะๆเข้าเนี่ย ผมก็เริ่มมีความสนใจแล้วทำไมเขาสนใจกันจัง เราก็เลยมาลองเริ่มขุดแบบจริงๆจังๆ จนตอนนี้นะครับ ได้เป็นแบบเหมือนเป็น passive income แล้วครับ จริงๆ คอมพิวเตอร์ที่จะเอามาขุดเหรียญคริปโตอะครับ มันไม่ต้องสเปคแรง แต่ว่าเราจะไปโฟกัสในส่วนของตัวการ์ดจอเป็นหลักมากกว่า ต้องใช้การ์ดจอที่แรงมาก ยิ่งมีการ์ดจอหลายใบเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้ขุดได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ ปกติคอมพิวเตอร์ทั่วไปเนี่ยจะมีแค่ 1 ใบเท่านั้น แต่พอเป็นเครื่องที่เอาไว้ขุดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 6 ใบจนถึง 12 ใบต่อเครื่องครับ จริงๆก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ปกติเนี่ย1เครื่องมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีการ์ดจอใบเดียว เราก็ค่อยๆเพิ่มการ์ด 2 ใบ 4 ใบ 6 ใบ จนตอนนี้ก็เยอะขึ้นตามอย่างภาพที่เห็นเลยครับ ก็ต้องดูพวกเรื่องของอุณหภูมิห้องครับ เนื่องจากว่าเครื่องขุดเนี่ยมันทำงานตลอด 24 ชั่วโมง มีพัดลมหลายตัวแล้วเนี่ยมันก็มีความร้อนสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างในห้องขุดเนี่ยก็ต้องจัดการให้อากาศมันเย็นตลอด 24 ชั่วโมง ไม่งั้นเครื่องขุดมันจะค้างครับ หรือว่าแรงขุดมันจะลดลง ต้องเย็นนานครับ แล้วก็ทนตลอด 24 ชั่วโมง เรื่องของอุณหภูมิเนี่ยห้ามตก เนื่องจากว่าเครื่องพวกนี้มันทำงานตลอดเวลา ถ้าความเย็นมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มันก็จะทำให้เครื่องค้างหรือว่าความเร็วมันลดลง ก็ต้องรักษาความเย็นให้เท่ากันทุกเครื่องครับ Mitsubishi Heavy Duty Fuyu Series ขนาด 32,000 BTU ซึ่งมีการดีไซน์ช่องลมให้สามารถกระจายลมได้ไกล เพราะใช้เทคโนโลยี Jet Flow ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดียวกันกับเครื่องบินเจ็ตครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถส่งลมได้ไกลมากถึง 20 เมตร ตอบโจทย์ทั้งความเย็นความทนทานเปิดได้ตลอด 24 ชั่วโมง อุณหภูมิไม่ตกแถมยังประหยัดค่าไฟแบบสุดๆ เพราะเคลมว่าใช้เทคโนโลยีอินเวอร์เตอร์แท้ทั้งระบบ เป็นระบบที่ทำให้แอร์รักษาอุณหภูมิห้องได้นิ่ง อุณหภูมิไม่ตกแถมยังประหยัดไฟมากกว่าเดิม ยิ่งสายขุดอย่างผมเนี่ยต้องเปิดทั้งคอมเปิดทั้งแอร์ทิ้งเอาไว้ตลอด 24 ชั่วโมง ต้นทุนของผมเนี่ยคือค่าไฟ พอเห็นบิลค่าไฟทีไรเนี่ยเรียกว่าน้ำตาไหลทุกที พอเปลี่ยนมาใช้ Air Mitsubishi Heavy Duty ก็รู้สึกเบากระเป๋าตังค์ขึ้นมาเลยครับ ผมชอบ 3D Auto ครับ เพราะมันสามารถกระจายแรงลมได้ทั่วทุกมุมห้องเลย เย็นทั่วถึงทุกเครื่องขุดเลยครับ ที่สำคัญเนี่ยเขายังมีฟังก์ชันตัว High Power เร่งการทำงานให้เครื่องขุดเนี่ยสามารถทำอุณหภูมิห้องได้ตามกำหนดภายในแค่ 15 นาทีเท่านั้น สมมติกรณีเราจำเป็นจะต้องปิดแอร์ซ่อมไฟฟ้าภายในบ้าน กลับมาเปิดแค่ 15 นาทีเนี่ยก็เย็นแล้วทำให้ห้องเนี่ยเย็นไม่ขาดช่วงเลยครับ ที่เด็ดสุดที่ผมชอบเลยก็คือ Auto Restart ครับ เวลาเกิดไฟดับเฉียบพลันเนี่ยเครื่องเขาจะกลับมาทำงานได้ตามโปรแกรมครั้งสุดท้ายได้เหมือนเดิมเลยครับ ก็ถ้าให้ผมแนะนำสำหรับสายขุดคริปโตนะครับ เลือกให้สุดไปเลยเหมือนตัว Mitsubishi Heavy Duty Fuyu Series ตัวนี้ครับ สุดทั้งความเย็น แถมยังรับรองในเรื่องของความทนทานนะครับเพราะเขาใช้ตัวคอยทองแดงนะครับที่มีการเคลือบตัว Epoxy Coating ทำให้คอยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวในบ้านแล้วก็ตัวนอกบ้าน หมดปัญหาแอร์รั่ว แถมเรื่องของการรับประกันเนี่ยไม่แพ้ยี่ห้ออื่นเลยครับ เพราะเขากล้ารับประกันทุกชิ้นส่วนสูงสุดถึง 5 ปีเลยครับ อย่างผมเนี่ยที่เปิดแอร์แบบ 24 ชั่วโมงเนี่ยก็สบายใจในเรื่องของการรับประกันเลย แถมตอนนี้เขายังมีสิทธิพิเศษมหาจักร plus ลงทะเบียนรับประกันสินค้าผ่านตัว Heavy Duty Warranty เนี่ยได้ประกันเพิ่มขึ้นอีก 6 เดือนนะครับ ทั้งเย็นทั้งทนและคุ้มค่าขนาดนี้เนี่ยสายขุดห้ามพลาดครับ ตั้งแต่ผมติดมาเนี่ยต้องบอกก่อนว่ายังไม่เคยปิดแอร์เลย แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมจะมีปัญหาอยู่หนึ่งอย่างก็คือห้องขุดของผมเนี่ยผมค่อยๆเพิ่มเครื่องขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมและแอร์ตัวเก่าของผมเนี่ยมันค่อนข้างเล็ก ต้องมีทั้งพัดลมช่วยเป่าเอยแล้วก็ปรับแอร์จนเย็นสุดแล้วตัวห้องเนี่ยยังร้อนอยู่ แต่พอเปลี่ยนมาเป็นแอร์ตัว Mitsubishi Heavy Duty ตัวนี้เนี่ยผมสามารถปรับอุณหภูมิแบบไม่ต้องเย็นถึงขั้นแบบให้แอร์ปรับ 16 องศา 18 องศา ปรับไว้แค่แบบ 25 องศาถึง 30 องศาเนี่ยก็สามารถควบคุมในเรื่องของอุณหภูมิในห้องขุดของผมได้แบบตลอด 24 ชั่วโมง แถมผมยังชอบฟังก์ชันหนึ่งครับที่ Mitsubishi เขามีมาให้ก็คือเป็นฟังก์ชันตัว Auto Restart ตัวนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับนักขุดจริงๆ คือถ้าไฟบ้านเกิดดับขึ้นมาแล้วคอมพิวเตอร์เราเกิดเปิดขุดขึ้นมาแล้วเนี่ยตัวแอร์มันไม่กลับมาทำงานเนี่ยห้องขุดมันจะร้อนมากทำให้เครื่องอาจจะเกิดความเสียหายได้ แต่พอมีฟังก์ชันตัวนี้มาเนี่ยทำให้ผมสบายใจได้เลยเวลาแบบออกไปนอกบ้านแอร์ก็ยังทำงานแน่นอน แล้วก็เครื่องขุดผมสามารถทำงานได้แบบ 24 ชั่วโมงครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกอยากจะลองขุดตาม หรือว่าอยากจะติดตามพวกเทคโนโลยีรีวิวสินค้าอะไรต่างๆ ใหม่ๆเนี่ยก็สามารถติดตามผมได้ทั้ง Facebook IG YouTube TikTok นะครับ ชื่อเดียวกันหมดเลยคือ Extreme IT ครับผม